สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศอังกฤษเมืองยอร์กซิตี้เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่แม่นุ้ยไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอกลับมาถึงบ้านนะคะ แม่นุ้ยก็ทำหน้าที่แม่บ้านจ้า ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแม่นุ้ยก็คือยุ่งมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากออเดอร์เข้า แม่นุ้ยก็เลยต้องเคลียร์งานเคลียร์ออเดอร์ออกให้หมดก่อน เพราะว่าอาทิตย์หน้าเด็กๆก็จะปิดเทอมแล้ว แม่นุ้ยก็จะได้มีเวลาให้เด็กๆอย่างเต็มที่ แล้วอาทิตย์ที่แล้วก็แทบที่จะไม่มีเวลาทำงานบ้านเลยค่ะ บวกกับวันนี้อากาศดี แม่นุ้ยก็เลยจะทำงานบ้าน แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยค่ะทุกคน หน้าที่หลักของแม่นุ้ยหลังจากที่ว่างจากการขายของออนไลน์แล้วแม่นุ้ยก็จะทำงานบ้านทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้ก็จะทำทั้งล้างถ้วยล้างชาม รีดผ้า ขัดห้องน้ำ ดูดฝุ่น ถูพื้น รวมทั้งตัดหญ้าหลังบ้านด้วยในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาที่นี่ก็คือฝนตกทุกวันเลยค่ะ หญ้าหลังบ้านของแม่นุ้ยก็คือโตแล้วก็ยาวเร็วมาก วันนี้แม่นุ้ยก็เลยจะต้องตัดหญ้าด้วย แล้วไอ้เครื่องตัดหญ้าของแม่นุ้ยก็คือหนักมากๆเลยค่ะทุกคน ที่จริงแม่นุ้ยจะเอาไปตัดที่สวนหน้าบ้านด้วยนะคะ แต่ว่ามันหนักเกินไปค่ะ แม่นุ้ยก็เลยจะเก็บไว้ข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวรอให้เดดี้กลับมาจะให้เดดี้ไปตัดหน้าบ้านให้พอแม่นุ้ยตัดหญ้าเสร็จผ้าที่แม่นุ้ยซักไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าก็ได้เวลาตากพอดีเลยค่ะทุกคน แม่นุ้ยชอบซักผ้าในวันที่อากาศดีๆมีแดดแบบนี้ค่ะ เวลาที่เอาผ้ามาตากนอกบ้านรู้สึกว่าจะสดชื่นมากๆเลย แต่ถ้าวันไหนไม่มีแดดฝนตกแม่นุ้ยก็ต้องตากในบ้านค่ะทุกคน อารมณ์มันก็จะต่างกันนะ แม่นุ้ยทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาแม่นุ้ยก็ไปรับเด็กๆจากโรงเรียน แต่ตอนที่เดินไปรับเด็กๆแม่นุ้ยลืมถ่ายวิดีโอค่ะทุกคน ตัดภาพมาอีกทีก็ถึงบ้านแล้วนะคะส่วนตอนนี้แม่นุ้ยก็กำลังจะทำยำขนมจีนค่ะทุกคน แม่นุ้ยกินยำขนมจีนบ่อยมาก ส่วนเครื่องปรุงและวัตถุดิบของแม่นุ้ยก็มีไม่เยอะค่ะ มีแค่ 2-3 อย่างเอง ส่วนผักที่แม่นุ้ยจะใช้ในการทำยำขนมจีนก็จะมีแค่ผักชีสะระแหน่ แล้วก็หอมแดงนะคะ ส่วนวิธีทำก็ง่ายมากค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีแค่น้ำปลาร้าผงเอลซ่า แล้วก็พริกผงค่ะทุกคน ลืมบอกทุกคนไปแม่นุ้ยมีบีบมะนาวไปด้วยนะคะ2ซี่ แล้วก็มีเติมน้ำอุ่นลงไปด้วยอีกนิดหน่อยค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่นุ้ยก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักแล้วก็กุ้ง หลังจากนั้นก็เอาขนมจีนที่เราต้มเตรียมไว้ลงไปคนเข้ากันได้เลย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนวิธีการทำของแม่นุ้ยง่ายไหมเห็นทำง่ายๆแบบนี้แต่แม่นุ้ยจะบอกว่ารสชาติก็คืออร่อยสุดๆไปเลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตายำขนมจีนใส่กุ้งสดของแม่นุ้ยค่ะทุกคน วันนี้ก็จะกินกับไข่ต้มแล้วก็มีผักแก้มด้วยนะ
Hello
สวัสดีครับยาย
สวัสดี ครับ
With the hand ด้วยสิลูก
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ มันแม่นุ้ยมาแล้วนะคะ วันนี้ทำอะไรเอ่ย ยำขนมจีนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะทุกคน แม่นุ้ยทำงานบ้านทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ไปรับเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนแล้ว แล้วก็จะมากินยำขนมจีนค่ะ ใส่กุ้งนะ ก็มีไข่ต้มด้วย My boy, can you go get tissue for mommy, please? ขอบคุณครับ นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นหน่อยนึงเนาะ กุ้งสดนะคะ ผักกาด นั่นอยู่หลังบ้านนะคะ ขอบคุณครับ กุ้งค่ะ กุ้งค่ะ แม่นุ้ยขออนุญาตไปกินต่อก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่นุ้ยด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย